รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เสียงร้องของนก แบ่งตามพฤติกรรมสัตว์ได้เป็นสองประเภท คือ เสียงร้องเพลง และเสียงร้องเรียก เสียงของนกเกิดจากการสั่นสะเทือนของกล่องเสียงบริเวณปลายหลอดลม นกแต่ละชนิดจึงมีเสียงเฉพาะตัว เป็นเสียงที่นกชนิดเดียวกันสามารถสื่อสารได้เข้าใจ โดยที่นกต่างชนิดจะไม่เข้าใจในทำนองเสียงที่นกชนิดอื่นสื่อสาร แต่เสียงร้องที่ฟังคล้ายทำนองเพลง มีการเปล่งเสียงเป็นท่วงทำนอง และมีระดับเสียงสูงเสียงต่ำ เป็นการสร้างเสียงให้ไพเราะเพื่อเรียกร้องความสนใจ นกจะร้องเพลงเพื่อเรียกคู่ของมัน โดยบางครั้งมันจะร้องติดต่อกันเป็นทำนองสั้นบ้างยาวบ้าง เพื่อระบุตัวตนที่เป็นอัตลักษณ์ ส่วนเสียงเรียกคือเสียงที่นกเปล่งออกมาในกิจกรรมที่นอกเหนือไปจากการร้องเรียกความสนใจ เสียงร้องเรียกส่วนมากเป็นเสียงไม่มีท่วงทำนอง เป็นเสียงร้องซ้ำๆฟังไม่ไพเราะ โดยจะร้องเป็นเสียงอยู่ไม่เกินสามพยางค์ในแต่ละท่อน นกใช้เสียงร้องเรียกในการสื่อสารระหว่างนกที่จับคู่บินหากิน หรือใช้ติดต่อฝูงนกในพวกเดียวกัน เพื่อบอกตำแหน่งของกันและกัน ขณะหาอาหารหรือกำลังเดินทาง เสียงร้องเรียกบางครั้งเกิดจากอาการตกใจ เป็นเสียงที่นกเปล่งออกมา เมื่อเกิดความระแวงสงสัย เสียงร้องที่เกิดจากพฤติกรรมนี้จะมีทำนองสั้นๆ ร้องเป็นท่อนๆ ไม่เกินครั้งละสิบพยางค์ และมักเป็นเสียงที่เปล่งมาดัง เป็นการเตือนภัยให้กับนกหรือว่าสัตว์ในละแวกใกล้เคียง ให้ระวังตัวหรือว่ารีบหนีไปด้วยเสมอ ความเข้าใจเข้าถึงพฤติกรรมสัตว์ จะเป็นทางลัดให้เราเข้าใกล้สัตว์อย่างใกล้ชิด ผลจากการศึกษาพฤติกรรมของนกหว้าที่ได้ทำการศึกษาเก็บข้อมูลจากป่าบาลาของจังหวัดนราธิวาสเมื่อหลายปีก่อน นักวิจัยสัตว์ป่าของไทยพบว่า ถึงแม้นกหว้าจะส่งเสียงร้องได้ทุกเวลา แต่ความถี่ของเสียงจะเป็นรหัสที่บ่งชี้ได้ถึงช่วงฤดูที่นกหว้ากำลังเฝ้าลานในช่วงผสมพันธุ์ นกหว้าจะร้องหาคู่เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม และมันจะร้องต่อไปจนถึงเดือนสิงหาคม แต่ช่วงเวลาที่นกร้องดังและร้องถี่ที่สุดจะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเท่านั้น สุเชาเลือกเวลานี้เพื่อออกติดตามค้นหาที่ตั้งของลานนกหว้า ลานนกหว้าเป็นลานดินที่สร้างอยู่บนสันเขาสูง พื้นลานจะถูกทำให้โล่งเตียนด้วยความจงใจ เพื่อใช้เป็นที่แสดงตัวของผู้ประกาศเขตครอบครองพื้นที่หากิน และเป็นที่แสดงท่าเริงระบำในการเกี้ยวพาราสี แต่ที่เตียนโล่งกลางดงดิบก็เป็นที่หมายสำคัญของพรานท้องถิ่นที่ใช้เป็นจุดนัดพบระหว่างการรอนแรมหาของป่า แต่การปรากฏตัวของกลุ่มพรานเมื่อหลายวันที่ผ่านมา ได้ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่นี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สุเชาถูกกลุ่มนายพรานซักถามด้วยความสงสัย แต่ในความเจียมตนประสาคนต่างถิ่น ที่เข้ามาหลบตัวซุ่มซ่อนอยู่ในที่บังไพรนั้น ทำให้บทสนทนาระหว่างกันเป็นเพียงการทักทายของคนผ่านทางเมื่อมาพบกันเท่านั้นทริปนี้จากรายการส่องโลก สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ เรานำท่านกลับมาชมเบื้องหลังการทำงานของช่างภาพสารคดี ที่ตั้งใจออกค้นหา ลานรักเริงระบำของนกหว้า ที่แฝงตัวอยู่ในป่าดิบบนเทือกเขานครศรีธรรมราช สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหลังการทำงานของช่างภาพสารคดี ที่เดินทางเข้าป่าเพื่อติดตามหาตัวนกหว้า สัตว์ป่าในตำนานป่าเมฆทางภาคใต้ สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ซี เอ็น จี เมื่อเขตครอบครองของสัตว์ป่าถูกบุกรุกอย่างเปิดเผย นกหว้าซึ่งเป็นสัตว์ระแวงภัยสูงและยังเป็นที่ต้องการของนายพรานป่ามากที่สุด ย่อมต้องหลบหนีไปจากถิ่นที่ครอบครอง นกหว้าเป็นสัตว์มีราคา หากสามารถจับตัวได้มาเป็นๆนกเพศผู้จะมีราคาซื้อขายในตลาดสูงถึงตัวละ ห้าหมื่น บาท หลายวันมาแล้วลานนกหว้าจึงเงียบเชียบ เป็นไปได้ว่านกหว้าตัวนี้ได้ทิ้งลานเดิมของมันไปแล้วตลอดกาล ที่ค่ายพักแรม สุเชาจะตื่นให้ทันก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเสมอ เขาต้องเดินป่าตามทางที่ได้สำรวจไว้ โดยขนอุปกรณ์ถ่ายทำทั้งหมดเพื่อเข้าไปอยู่ในที่สร้างบังไพรเพื่อให้ทันก่อนฟ้าจะเริ่มสาง บริเวณผืนป่าที่พี่สุรินทร์คนนำทาง และสุเชาช่างภาพของเราเดินสำรวจ พวกเขาค้นพบลานดินโล่ง
คือเป็นลาน
ที่คาดว่าเป็นลานนกหว้าอยู่ห้าแห่ง ในจำนวนนี้
เป็นลานเก่า
มีลานดินเพียงสองแห่งเท่านั้นที่นกหว้าน่าจะกลับมาใช้พื้นที่อีกครั้ง
เป็นลานเก่ามาก่อนแต่นี่ไม้มันหักลงมาปิดเราก็เริ่มปัดใหม่ ร้องจะดังมาก
คือจริงๆแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะมาไหม เราก็ต้องมาแต่เช้ามืดตื่นตีสามตีสามครึ่ง ก็เข้ามาอยู่ในบายแล้วเพื่อรอ แต่สามวันสี่วันก็ก็ไม่มา แต่ช่วงเวลานั้นมันก็ แต่ละช่วงเวลาของของที่เราอยู่ในความมืดมันก็จะมีสรรพเสียงแต่ละช่วงเวลานะครับ มันก็ทำให้เรา ค่อยๆปรับตัว คือเราไม่ได้คือแทนที่เรา จุดหมายของเราคืออยู่ที่นกว่าอย่างเดียว ไอ้ช่วงที่นกไม่มาแหละมันทำให้เรามีการปรับตัว ปรับตัวเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นพยายามแยกแยะเออเสียงแต่ละช่วงเวลามันมีเสียงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แหละ ในขณะเดียวกันการที่ว่านกว่าไม่มาทำให้เราเกิดการปรับตัวให้กับให้เข้ากับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ผมก็ผมก็จะเก็บเสียง เสียงที่มันร้องอยู่ในในความมืดเก็บลานตั้งแต่แสงแรกที่มันสาดส่องลงมาเราก็ไม่รู้ว่านกว่ามันจะมาช่วงไหนบางครั้งคือถ้ามันมาจริงคือมันจะมาแบบเงียบๆ
การเฝ้ารอต้องใช้ความอดทน แม้ความหวังที่จะได้มีโอกาสพบนก เริ่มทำให้เวลาที่ผ่านไปน่าเบื่อหน่าย แต่ทุกวันสุเชาก็เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมของนกป่าอีกชนิด ที่มักบินเข้ามาเกาะกิ่งไม้ใกล้ๆ บินหลาดง หรือนกกังเขนดงตัวนี้ อาจเป็นหุ้นส่วนชีวิตกับนกว่าเจ้าถิ่นที่เป็นเจ้าของลานดิน มันจึงอาสาบินมาสอดแนม แอบมาดูลาดเลา บินหลาดงจะส่งเสียงร้องเป็นทำนองไพเราะ เสียงของมันฟังแล้วทำให้ใจสงบ สิ่งนี้อาจเป็นลางดีที่จะบอกว่า อีกไม่นานนกว่าตัวนั้นอาจตัดสินใจมาปรากฏตัวในพื้นที่ สุเชาเพิ่งเสียโอกาสถ่ายภาพนกว่าตัวแรกไป ลานนกว่าที่เขาเฝ้ารอถ่ายภาพอยู่ครั้งแรก ได้กลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มนายพรานไปแล้ว เมื่อต้องย้ายสถานที่ถ่ายทำใหม่ เขาได้แต่หวังให้ลานดินนี้มีนกว่ากลับมาใช้พื้นที่ การย้ายที่พักแรมเพื่อดักถ่ายทำนก ทำให้พวกเขาเดินไปพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า ในพื้นที่นี้ยังมีการล่าสัตว์ ค่างตัวนี้เพิ่งตายได้ไม่นาน ซากของมันบางส่วนได้ถูกตัดทิ้งไว้ในที่สังหาร อาจด้วยเหตุผลที่พรานคนนั้นไม่ต้องการเพิ่มน้ำหนักในระหว่างการเดินป่าระยะไกล
เจอพรานก็เจอบ้างนะครับ ก็ ก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยว อาจจะเป็นปกติเป็นเรื่องปกติของเขาก็ได้แต่เรามองเราอาจจะเข้านานๆเข้าป่าจะเห็นว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกอะไรประมาณนี้ เราก็เห็นว่าเออเขาก็มีปงมีปืนนะ แต่การว่ามีปืนเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขา เขาไปล่าสัตว์หรือไปหาผึ้ง แต่ว่าร่องรอยของของสัตว์ ร่องรอยหรือซากสัตว์มันก็พอมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ
หลายวันมาแล้วที่นกหว้าไม่ส่งเสียงร้อง อาจเป็นเพราะการบุกรุกของกลุ่มนายพราน ซึ่งอาจมีการล่าสัตว์อยู่ที่ใดที่หนึ่ง ป่าทึบจึงดูสงบเงียบจนผิดปกติ แต่ภารกิจประจำวันของสุเชายังต้องปฏิบัติตามเดิม ทุกวันเขาจะเดินป่าไปตามลำพังเพื่อไปเฝ้ารอสัตว์ในที่สร้างบางไพรไว้ตามจุดต่างๆแต่ละวันเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่บางไพรนานกว่าค่อนวัน แล้วจึงเดินทางกลับมาพักผ่อนในที่พัก ซึ่งตั้งค่ายไว้ห่างจากที่คาดว่าเป็นแหล่งอาศัยของนก เกือบทุกวันฝนจะตกในช่วงใกล้ค่ำ การจัดเตรียมอาหารจึงต้องทำแต่เนิ่นๆ ก่อนเชื้อไฟจะลา รายการอาหารของคนรอนแรมในป่าระยะยาวไม่มีอะไรมากกว่าปลาเค็มทอด หรือบางวันอาจเปลี่ยนมาทำเป็นน้ำพริกปลาเค็ม ที่ทานแกล้มไปกับผักป่าชนิดต่างๆ ที่เก็บหามาจากชายป่าริมห้วย
ฝนตกอีกแล้ว
เมื่อฝนลงหนาเม็ด ค่ายพักแห่งนี้จะชุ่มโชกไปด้วยหยดน้ำที่ไหลผ่านชายผ้ากันฝน ลังรินเป็นสายธาร ป่าเริ่มเปียกแฉะอีกครั้งเหมือนวันวานที่ผ่านไป ใกล้กับที่ตั้งค่ายพักแรมมีลำห้วยสายใหญ่ทอดตัวอยู่ในหุบกว้าง บริเวณนี้มีสัตว์ป่าหลายชนิดอาศัยอยู่ชุกชุม แม้ลำห้วยจะไหลอยู่บนที่สูงแต่สิ่งมีชีวิตที่เคยพบตามที่ราบต่ำ ก็มาอาศัยอยู่จำนวนมาก ตะภาพน้ำจืดตัวนี้เราค้นพบมันอาศัยอยู่ใกล้กับที่พัก จึงขอไหว้วานให้พี่สุรินทร์ช่วยจับขึ้นมาดูตัวเพื่อถ่ายทำ ตะภาพน้ำเป็นสัตว์น้ำจืดอยู่ในประเภทสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
เจ็บป่ะเจ็บนะ
ชอบอาศัยอยู่ตามแม่น้ำห้วยหนองคลองบึง
อ่านะ
หรือตามแหล่งน้ำต่างๆปัจจุบันตะภาพน้ำได้กลายเป็นสัตว์หายาก
กัดเลยกัดท้องเลยดูท้อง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 เลย
ไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่เคยพบอย่างชุกชุม
เนี่ยรอยตัวใหญ่เลย รอยโดนกัดเนี่ยรอยโดนกัด กลางอยู่ข้างบนเนี่ย
ประเทศไทยมีตะภาพน้ำอยู่เพียงห้าชนิด คือตะภาพใหญ่หรือปลาฝา ตะภาพข้าวตอก ตะภาพม่านลาย ตะภาพแก้มแดง และตะภาพหัวกบ ซึ่งเป็นตะภาพขนาดใหญ่ที่พบได้ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่
การล่าและทำลายถิ่นอาศัยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สัตว์หลายชนิดของประเทศไทยถูกคุกคามจนเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ สัตว์ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง และมีโอกาสสูญพันธุ์ไปก่อนสัตว์อื่น การบุกรุกพื้นที่ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยและสร้างรังวางไข่ จะกดดันไม่ให้สัตว์ขยายพันธุ์ได้ตามธรรมชาติเดิม และจะส่งผลให้สัตว์ชนิดนั้นลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว นกหว้าแดนใต้เป็นสัตว์ป่าเฉพาะถิ่น ที่เลือกอาศัยอยู่ตามป่าที่สูง ชอบหากินอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง เมื่อพวกมันถูกรบกวน มันอาจตื่นกลัวจนทิ้งถิ่น และเป็นต้นเหตุให้พวกมันต้องตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย ต้องลดจำนวนจนใกล้สูญพันธุ์ การส่งเสริมให้เกิดการเพาะเลี้ยงสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ อาจเป็นทางออกหนึ่ง แต่การได้มาซึ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์ควรมีหลักเกณฑ์ในการคัดกรอง เพื่อให้แน่ใจได้ว่าสัตว์ที่นำมาเพาะเลี้ยงไม่ได้ถูกลักลอบนำออกมาจากถิ่นอาศัยในธรรมชาติ เนื่องจากการล่ามักเกิดขึ้นจากความต้องการ ทำให้สัตว์ป่าคุ้มครองเป็นสัตว์ที่มีราคา ดึงดูดให้พรานป่าออกค้นหาสินค้าที่มีจากทรัพยากรของแผ่นดิน ทริปนี้จากส่องโลกสิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้หมดเวลาลงแล้ว พบกับตอนจบของนกในตำนานป่าเมฆได้อีกครั้งในสัปดาห์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน